เปิดพระคัมภีร์ EP 2 นะครับ เราเรียนรู้เรื่องเล่มพระคัมภีร์ พระคัมภีร์เดิม พระคัมภีร์ใหม่ แล้วก็ตัวย่อพระคัมภีร์ครับ ก็จะเป็นตอน 2 นี้จะเป็นเรื่องหลังจากกิจการของอัครทูตนะครับผม หนังสือเล่มที่ 5 ของพระคัมภีร์ใหม่นะครับผม กิจการก็จะเล่าเรื่องอาจารย์เปโตร อาจารย์เปาโล ทำศาสนกิจในยุคแรกนะครับ คริสตจักรยุคแรก จนถึงถูกขังคุก อาจารย์เปโตร อาจารย์เปาโลกลับใจ แล้วก็ประกาศไปยังเมืองต่าง มีการทำภารกิจแล่นเรือ ถูกจองจำ ถูกหินขว้างครับ ก็คร่าวๆนะครับผม แล้วก็จะเป็นโรมต่อนะครับผม เป็นจดหมายที่เขียนไปถึงโรมนะครับ เป็นยุคที่คริสตจักรกำลังเกิดผลแล้วโรมเรืองอำนาจนะครับ แล้วโรมนี้ก็เป็นเกี่ยวกับศาสนศาสตร์ครับ ขอย่อๆคร่าวๆนะครับ ศาสนศาสตร์ เรื่องพระเจ้า เรื่องความเชื่ออะไรต่างๆนะครับผม ส่วนโครินธ์ก็จะเป็นจดหมายฝากถึงเมืองโครินธ์นะครับ อาจารย์เปาโล เกี่ยวกับเรื่องความรัก เรื่องพระวิญญาณ เรื่องการประพฤติปฏิบัติที่คนเมืองโครินธ์นะครับ ที่มีหลายอย่างที่ไม่ถูกต้องนะ แล้วก็ต่อไปกาลาเทียนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องธรรมนูญแห่งเสรีภาพเลยนะครับ กาลาเทีย เอเฟซัสครับ เรื่องปันยุทธภัณฑ์ เรื่องการดำเนินชีวิตต่างๆ ก็จะเป็นเรื่องฟิลิปปี ความชื่นชมยินดี พระเจ้าผจญทุกสิ่งได้ โคโลสีนะครับ โคโลสี หน้าที่ทางสังคมอะไรต่างๆนะครับผม เทสโลนิกา ตอนนี้ก็ 2 นาทีแล้วนะครับผม ทิโมธีเกี่ยวกับวัยรุ่นคนหนุ่มการวางตัวนะครับ 1 ทิโมธี 2 นาทีเรื่องพระคัมภีร์ ทิตัสนะครับ ฮีบรูก็จะเป็นเรื่องความเชื่อ เรื่องธรรมบัญญัติต่างๆนะครับ ที่ชาวยิวต้องเรียนรู้นะครับผม ยากอบ เรื่องการพูด เรื่องการอธิษฐานนะครับ เปโตรเขียนถึงชาวยิว การดูแลฝูงแกะของพระเจ้า ครูเทียมเท็จ ก็จะประมาณนี้นะครับผม 1 ยอห์น ความรักพระวิญญาณ และวิวรณ์ก็จะพูดถึงการพยากรณ์นะครับ ในยุคสุดท้ายที่ก่อนพระเยซูเสด็จกลับมาพิพากษาโลกนะครับ ที่นิมิตของยอห์นเห็นที่เกาะปัทมอสนะครับ ก็พระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องใน EP 2 นะครับผม พระคัมภีร์ใหม่